คำเตือน ช่องนี้จัดเพื่อเป็นสื่อนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาเริ่มที่แนวทางสูตรของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะ เป็นสูตรวินสามตัวบนแปดตัวนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ งวดของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ก็ถือว่ามาครบนะคะ เลขสามติดหลักร้อย แล้วก็หลักสิบบน ส่วนเลขหกนะคะ ก็จะติดหลักหน่วย แนวทางในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ สูตรของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะ วินสามตัวบนแปดตัวจากสูตรนะคะก็จะมีเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่ออีกหนึ่งแนวทางนะคะ สำหรับสูตรคนล็อกเลขนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขติดเด่นบนนะคะ จากสูตรในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ ก็จะมีเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เป็นตัวเด่นนะคะแอดมินมีลงไปแล้วหลายสูตรเหมือนกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบแนวทางคนล็อกเลขนะคะ ก็อย่าลืมที่จะเซฟข้อมูลทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ แอดมินก็เน้นย้ำตลอดนะคะ ว่าสูตรเกิดจากการคำนวณนะคะ เป็นการวิเคราะห์คำนวณไปตามสูตรนะคะ เราใช้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นมาต่อที่แนวทางนะคะ เป็นแนวทางสูตรหน่วยบนนะคะ ซึ่งจากสถิติข้อมูลที่อาจารย์สูตรเขาลงมานะคะ หน่วยบนมีการใช้มาสองงวดนะคะ ส่วนแนวทางในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ตามสูตรนะคะ ก็จะเน้นไปที่หลักหน่วยนะคะ ตัวเด่นสองตัววางเลขเจ็ดกับเลขเก้าเป็นตัวเด่น ก็ต้องขอขอบคุณแนวทางข้อมูลอาจารย์สูตรมาต่อที่แนวทางนะคะ สำหรับแนวทางนิตยสารเลขเด็ดทรงดังนะคะ เด็ดโดงบนนะคะ จะวางตัวเด่นทั้งหมดสามตัวนะคะ ในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด วางเลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เป็นตัวเด่นจากสูตร เป็นแนวทางเลขติดเด่นบนไม่ได้ปักหลัก มาต่อที่แนวทางอีกหนึ่งสูตรนะคะสำหรับลายมือนะคะ หลายๆท่านก็คงคุ้นเคยกันดีนะคะ เป็นแนวทางเลขติดเด่นบนหนึ่งตัว จากสูตรนะคะ สูตรจะอยู่ด้านบนในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ วางเลขหนึ่งเป็นตัวเด่นนะคะ เป็นแนวทางเด่นบนไม่ได้ปักหลักเหมือนกัน ส่วนคู่โต๊ดบนนะคะ ก็มีจับไว้ด้านล่างนะคะ มีจับให้สี่คู่นะคะ จับไว้ที่ส หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะสำหรับสูตรนะคะถ้าเราอีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นแนวทางที่แอดมินนำมาแบ่งปันงวดแรกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มีลงให้แล้วนะคะล่าสุดก็มีแนวทางจากอาจารย์สูตรท่านเดิมนะคะคำนวณไว้สามสูตรแอดมินก็เลยมารวมไว้นะคะสำหรับแนวทางเด่นบนนะคะส่วนมากแล้วนะคะก็จะเน้นไปที่หลักสิบนะคะซึ่งจากสูตรนะคะวางตัวเดียวนะคะเป็นตัวเด่นในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมวางเลขหนึ่งเป็นตัวเด่นเน้นไปตามสูตรก่อนนะคะก็คือเน้นไปที่หลักสิบบนต่ออีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นแนวทางเลขติดเด่นล่างตัวเดียวนะคะซึ่งแอดมินนะคะก็นำมาแบ่งปันงวดแรกนะคะในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดจากสูตรนะคะวางเลขเจ็ดนะคะซึ่งแอดมินก็เพิ่งได้สูตรมางวดแรกนะคะก็ต้องแจ้งสมาชิกก่อนนะคะสำหรับสูตรไหนที่แอดมินเพิ่งได้มานะคะยังไม่ได้มีการเทียบข้อมูลให้นะคะพยายามเก็บข้อมูลนะคะพยายามเทียบข้อมูลช่วยแอดมินนะคะเราจะได้รู้ว่าสูตรมีการใช้งานมาแล้วหรือว่าเป็นการทดลองย้อนหลังอยู่นะคะสำหรับแนวทางนะคะก็จะเป็นสูตรอาจารย์ท่านเดียวกันนะคะดับหลักร้อยนะคะซึ่งจากสูตรนะคะก็จะมีดับหลักร้อยนะคะเป็นเลขสามนะคะที่ดับตัวเดียวนะคะจากที่คัดคัดไว้นะคะดับหลักร้อยก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะคะส่วนเหลือเด่นนะคะตัดจากดับไปก็จะเหลือเด่นนะคะเหลือเลขสองกับเลขสี่เป็นตัวเด่นนะคะก็เป็นแนวทางนะคะ
ต่ออีก อ่า
มาดูที่สูตรของแอดแสงเดือนนะคะเป็นแนวทางเด่นล่างนะคะซึ่งจากสูตรนะคะตั้งแต่งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะก็จะหลุดไปส่วนในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะเลขสี่มาหลักสิบส่วนงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนหลุดไปนะคะแล้วก็มาเข้าในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมาออกสอง หนึ่งส่วนแนวทางนะคะในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมจากสูตรของแอดแสงเดือนนะคะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างสี่ตัวนะคะจากสูตรก็จะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่นะคะก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าสูตรนะคะมีการเข้าสลับนะคะหลุดเข้าเข้าหลุดนะคะก็สลับกันมานะคะในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะในงวดนี้นะคะความน่าจะเป็นถ้าจากดูสถิติข้อมูลนะคะงวดนี้ก็ต้องมีติดมานะคะแต่สูตรก็คือสูตรนะคะสูตรเกิดจากการคำนวณนะคะเป็นการวิเคราะห์คำนวณตามแนวทางของแต่ละอาจารย์สูตรนะคะหาตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะคำว่าต่อที่แนวทางอีกหนึ่งสูตรนะคะ อ่าก็จะเป็นแนวทางเลขติดเด่นบนสามตัวนะคะซึ่งสูตรนะคะก็มีเก็บสถิติข้อมูลนะคะสูตรนี้เราก็เห็นผ่านหูผ่านตากันนะคะแต่งวดที่ผ่านมาแอดมินไปเลื่อนดูนะคะแอดมินน่าจะไม่ได้ข้อมูลในงวดที่ผ่านมา งวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะจากสูตรก็วางเลขสามเลขสี่เลขห้าเป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่อที่แนวทางสูตรของแมงปอนะคะแมงปอออกแนวทางเด่นก่อนนะคะสำหรับแนวทางเด่นบนตั้งแต่งวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็งวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะตัวเด่นยังไม่เข้านะคะส่วนแนวทางในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมเด่นบนแมงปอนะคะได้วางเลขแปดกับเลขเจ็ดเป็นตัวเด่นจากสูตร ต่อที่แนวทางนะคะสำหรับสูตรเด่นล่างนะคะงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะเลขแปดมีติดหลักสิบ ส่วนในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะหลุดไป งวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะเป็นแนวทางเด่นฝั่งใต้นะคะจากสูตรแมงปอวางเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เป็นตัวเด่น ต่อที่แนวทางชุดวัดใจนะคะสูตรของ แอดเจเน็ต นะคะก็ จับจากสูตรนะคะซึ่งจับไว้นะคะเป็น ชุดวัดใจนะคะฝั่งใต้สี่คู่นะคะจับไว้ที่คู่ห้าสาม ห้าเก้า หนึ่งสาม หนึ่งเก้า มาต่อที่แนวทางนะคะเป็นแนวทางดับบนนะคะเหลือเด่นในงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับตัดดับออกแล้วนะคะก็จะเหลือเด่นบนนะคะก็จะมาครบสามตัวเลยส่วนแนวทางนะคะในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคม ตัดดับบนจากสี่สูตรสายแข็งนะคะ อ่าก็จะตัดเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขหกออกไปนะคะก็จะเหลือบนนะคะเหลือตัวเด่นเลขศูนย์เลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะคะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่ามาครบสามตัวนะคะ รอดูงวดนี้นะคะตัดดับออกไปแล้วนะคะเด่นจะติดมากี่ตัวนะคะสูตรก็คือสูตรนะคะถ้าเจอสูตรที่แอดมินนำมาแบ่งปันให้ก็ค่อยเก็บข้อมูลนะคะแอดมินไม่ใช่นักอาจารย์ คำนวณนะคะไม่ใช่ นักวางสูตรนะคะเป็นเพียงสื่อนะคะที่คอยรวบรวมนำแนวทางนะคะข้อมูลจากอาจารย์หลายๆสูตรมาแบ่งปันนะคะมาพูดคุยกับสมาชิกนะคะชอบแนวทางสูตรของอาจารย์ท่านไหนนะคะความชอบไม่เหมือนกันนะคะถ้าเจอสูตรที่ตัวเองชอบก็ค่อย แคปข้อมูลไว้ดูเป็นแนวทาง ต่อที่แนวทางเวียงพิงนะคะก่อนหน้านี้มีลงให้นะคะเวียงพิงดับผ่านถึงสามงวดนะคะเป็นแนวทางเลขดับบนตัวเดียวในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะเวียงพิงวางเลขหนึ่งเป็นตัวดับบนทุกหลัก
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ